ท่าเรือบ้านปากแซง ตำบลพะลาน อำเภอนาตาล จังหวัดอุบลราชธานี
นั่งใต้ตึกสูง หมายมุ่งสาวงามเมืองฟ้า
ใส่ละของเจ้าขายอย่าง ทั่วงอกมันสิเต้นคือกุ้งบ่มัน <laughs> ก้นแล้วสิเต้นแต่
เฮ็ดงานบริษัท
เรามาใหม่ๆฟ้าว้างามๆเลยพี่น้องเลย ปลานางงามๆเลย อ้าวเราหาปลาเลยไปเนี่ย ไปลงทาดานแล้ว อ่ะ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อวันนี้ผมอยู่ บ้านปากแซงครับหรือว่าเพิ่นเอิ้นตลาดนัดเสาร์วัน พุธ บ้านปากแซง หรือว่าเป็น ด่านถาวรบ้านปากแซงครับผมทุกเช้าวันพุธ มาเอาก็มาพอปลาเลย ได้มาอีกแล้วปลา โลเท่าไหร่ล่ะครับมื้อนี้
จำเก้าสี่สิบห้า
สี่สิบห้าเลยครับเด้อ
วันจันทร์มันมีมีของ
ดูนะ วันจันทร์บ่ได้มื้อวันพุธเราได้มาอันนี้โลเท่าไหร่ล่ะครับปลา
สามโลร้อยปลาซอยซอยหัวแข็ง
อ๋อปลาสอย
จับมึงโตมันเลยแข็งก็ได้สามโลร้อยนี่หิวเฮ็ดถุงละโลกว่าพุ่น
อันนี้เลยสินะ
มักแปบ
โอ้ปลาแปบ สามโลร้อยเด้อครับเด้อ ปลาขาวเราลายไต่ห่มนี่ละห่มยังเลยเนี่ย
มาต่อถึงห้ามื้อนี้เด้
<laughs> มันก็ได้ปลามาเลยครับเด้อ นี่ละไก่ดานถาวร บ้านปากแซง ก็สิไปทางใดดีเอา ถ้าพี่เพิ่งนี่กันนะ แม่นหยังแน่เลยแม่นี่
มีกบมีปลา มีหอย มีกอย
กบปาด กบหน้าแท้ๆถุงจะบาทดีครับ
ร้อยหนึ่ง
โลโลหนึ่งเลยมันบ่ครับเนี่ย พี่น้องเลยตัวพอดีพอดีเลยเรามีหลายอย่างนะมีก่อยมีห่อนเฮ็ดไข่ อันนี้นี่มันยังเสน่ห์
กระเตา
ฮะ
ปลากระเตา
ปลากระปลากระเตา
แม่ข้าวตำสุแจว
โอ้เพิ่นแปรรูปแล้วฟักแล้วมักเรียบร้อย
แม่ แต่ว่าไปค้างไผ่ตำ
ครับ มีหอดแบบต้มเฮ็ดต้มแล้วก็มี เฮ็ดเผิงท่าม กอยแล้วก็มีผุนเฮ็ดถุงเท่าไหร่ท่านแม่เนี่ย
สี่สิบบาท
เฮ็ดสี่สิบบาทเด้อ ปลาก็มีกบก็มี มีหลายสิ่งหลายอย่างครับเนี่ยอยู่ในกินบ้านเฮานี่แหละ โอ้ย หาบเลาะไปทางพุ่นละ ครับผมตลาดนัดวันพุธทุกเสาร์วันพุธนะครับบ้านปากแซง นี่แหละอยู่หมองด่านผ่อนปลนถาวรบ้านปากแซงนี่แหละครับ คนก็สิคึกคักแน่ ช่วงเช้าๆของขายของขายส่วนมากก็สิเอามาแต่สปปลาวคนขายก็เพิ่นก็ขามมาแต่ฝั่งสปปลาวครับ ก็สิมีของไทยเฮาแน่ของลาวเฮาแน่ ครับ กำลังข้ามมา โอ้โหล่ะครับเพิ่นก็สิย่าวไปทางสนทางวัดปากแซงพุ่นล่ะเดี๋ยวเฮาจังย่างไปทางพุ่น เดี๋ยวเฮาเบิ่งนี่ก่อน พุ่นน่ะ เฮ้ยแล้ว
เฮ็ดเป็นกระปูน้อยเดือ
เนี่ยเนี่ย เฮ็ดถุงเท่าไหร่ซั่นครับนี่
สี่สิบบาท
เฮ็ดนี่หยังแน่นี่เฮ็ดร่วม โอ้เก็บมาใหม่ๆเลยเด้อพี่น้องเด้อถุงละสี่สิบบาท ตลาดวันพุธบ้านปากแซงเฮานี่อันนี้ก็สี่สิบกันบ่ครับ แล้วก็อีปูหน้าบ่นี่ครับปูหยัง
ปูหิน
ปูหิน
ถุงห้าสิบ
ถุงละเท่าไหร่ก็ครับ
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท ปูหินนะครับเด้อมันมันอยู่น้ำหินแม่นบ่ครับว่าจังได
แม่อยู่น้ำหิน
คือเอิ้นปูหินมันมันบ่โอ้มันบ่คือปูนาเด้อมันสิเป็น ตัวจังไดแหล้ว โอ้อยู่น้ำหินน้ำหยังเพิ่นบ่ได้ขุดฮู้อยู่คือคือปูนาเฮาบ่ครับว่าจังได
คือการมาอยู่ในแค่ฟังคือการ เอาเอามาปล่อยเนี่ย
แต่ว่ามันบ่ได้อยู่ในหน้าเขาแม่นบ่พอคือจังได
บ่ น้ำหวยน้ำ
โอ้อีปูหิน
มันแสบเลยแสบ
<laughs> โอ้แต่ว่าฮู้ลึกเพิ่นว่า อีปูหินเด้อพี่น้องเด้อมีฮอดปูหิน เฮ้ยพุ่นเขาเมาแม่เรา เขาเมาก็ห้องก็มา เราอยู่ได้กินโอ้คนหลายเด้อครับเช้านี่โอ้ ยาวไปฮอดพุ่นแล้วครับ <laughs>
โอ้ย
เรากำลังเบิ่งเฮ็ด เขาเมาเขาเมาพุ่นนะโอ้ย เมาแม่เรา ใหม่ๆงามๆเลย
ทำมาตรการ
ข้าวเมาตะการแม่เราห้องก็มา กันนั่งลง ครับ เดี๋ยวผมพายางไปเบิ่งทาง ที่เพิ่นขึ้นมาตะทางพุ่นก่อนแล้วเขาจังย่างเลาะไปพุ่นละ ทางวัดปากแซงพุ่นละครับแต่ว่าตอนนี้เขามาทางนี้ก่อน มันก็มีแนวขายแนวอยู่มีฮอด มีฮอดเห็ดกอมีฮอดกบกบปิ้งก็มี เห็ดก็มีหนึ่งเห็ดเห็ดสดก็มีเห็ดกอถุงเท่าไหร่ท่านแม่ ถุงละร้อยเด้อครับเด้อห้าสิบเห็ดรวมโลล่างให้เรียบร้อย กบหน้าก็มี แบบปิ้งก็มีผุนอีปูหน้าก็มีครับผม เฮ้ย หลายสิ่งหลายอย่างบักแตงแม่นหยังละแม่ยุดยุดอยู่นั่นอีปูหน้า ถุงเท่าไหร่ล่ะครับเนี่ย
เก้าบาท
ปูหน้าบ้านเฮาถุงละสามบาท
แม่
โตใหญ่โตน้อยปนกันไปเด้อพี่น้องเด้อป้า อีปูถุงละเศร้าบาทเนี่ยบักหลายย่ามเพิ่นเนาะย่ามเนี่ย เนี่ยบักแตงกับปลูกเองบ่แม่น่ะ ถุงละเศร้าบาทด้วยกัน
เก้าบาท
หิวเซ่ แล้วอยู่ได้กินบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อ ของก็บ่แพง อยู่เนี่ยกินแบบบ้านๆนะครับบรรยากาศหิมโขงครับตะเวนกำลังขึ้นมาเนี่ย บรรยากาศดี
เขาไผคือบ่งามเมื่อ
มันหยังแน่ล่ะบัดนี้ นะครับ
นี่หางามแต่เขาคนเดียวอยู่ค่ะ เอองามอุ้ย แต่ว่างามคางข่อย งามปุย
โอ้คนไก่สิฮอดออกพรรษาแล้วมีแนวเล่นแล้วบักโปงบักไส้บักผุตะไล มีเบิดแนวอยู่ในกินหมากผู้ของแม่เราหมากแตง
เอาไหมพ่อไม่สนใจ
แม่นหยังเนี่ยโอ้ ร้องเพลงพร้อมเด้อเอิ้นลูกค้าเด้อแม่เราเสียงดี
น้ำควงหน้าขอบพา
โอ้ แม่นหยังกุ้งฝอยบ่แม่นกุ้งฝอยถุงเท่าไหร่ครับเนี่ย
ถุงละเศร้าบาท
ถุงละเก้าบาทป้า ตัวน้อยๆงามๆเลยกุ้งเอาไปเต้นนะ จะไปเต้นให้คอยนะที่ กุ้งมาเต้นก็ได้เต้นเองความละว่า อุ้ยอันนี้ยังยังสดๆอยู่เลยของพ่อเราปรากฏถุงเท่าไหร่พ่อปรากฏน่ะ
ถุงละสองร้อยกว่าบาท
โอ้เพิ่นเอาแล้วปรากฏ กับอันนี้ไปหยังไปเนื้ออ่อน
ปลาเนื้ออ่อน
ปลาหน้าว่านึกว่าปลาข้าวน้อยเนาะคล้ายๆกันเนาะแม่เนาะ
ตัวนี้ก็ร้อยหกสิบ
อืม ปลานางแม่น้ำโขง อืมปลาขาว
ปลาน้ำโขงปลาน้ำโขงมันมัน
ใส่แหละของเจ้าขายอย่าง ถั่วงอกมันสิเต้นคือกุ้งบ่มัน <laughs> ก้นแล้วสิเต้นแต่กุ้งบ่เต้นก็ก้นเต้นแล้วอ่ะ นี่ล่ะพี่น้องเราขายอยู่นี่ล่ะศูนย์บริการด่านผ่อนปลนถาวรบ้านปากแซงครับผม แดดกำลังออกแล้วคนกำลังลังมา ครับสินค้าบ้านเฮาแบบบ้านๆตลาดนัดสองฝั่งโขงตลาดนัดไทยลาวบ้านปากแซงครับ บรรยากาศ คนกำลังลังมาหลาย เดี๋ยว ให้พี่พาน้องย่างไปเบิ่งกันนะ บรรยากาศเข้าเจ้ากำลังมานี่แหละครับ ท่าเรือ บ้านปากแซง ตำบลพะลานอำเภอนาตาลจังหวัดอุบลราชธานีครับ สองห้าห้าห้าแล้ววะ เบิ่งพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศริมโขง พี่น้องสปป.ลาวเฮาเพิ่นกำลังข้ามมาครับ ผู้ใดซื้อแล้วก็ขนลงเรือไป ผู้ใดห้องก็มาก็ขึ้นมา เรือก็ห้องก็มาเทียบท่า ไปพี่น้องไปรอเบิ่งตลาดน้ำกันต่อครับ แม่นอย่างละบาทข้าวเดียว นั่น ปะโถ
ไก่หัวร้ายมันเป็นยังดอก อันน่ะข่อยเบิร์ดอันนี้ข่อยเบิร์ด
ข้าวเดียวเบิดแล้วถั่วงอกเรา นะ รถก็กำลังลังมาครับคนก็กำลังมา นะพี่น้องคนหลายเด้อครับเด้อ อืม โอ้ คนหลายเด้อพี่น้องเด้อนัดเด้อ ตลาดเช้าวันพุธบ้านปากแซงครับผม คนกำลังคึกคักเลยพุ่น หาเรา สามโลลอย ปลาขาว สามโลลอยปลาตาตำคือเก่าครับโลละสี่สิบห้าบาทของเรา นี่พี่น้อง โอ้ คนหลายเด้อครับมื้อนี้
คือไอ้แม่
มึงนะ
ไอ้ไม่ไอ้ไม่
ปลาเฮาย่างไปเบิ่งเรื่อยๆนำกัน
โอ้ยหันคุณเอา นี่เด้ล่ะแม่อยู่นี่
ไปเลาะเบิ่งนำกัน
บ่ได้กบมาขายหรอก
บนละครับตลาดเพิ่นก็สิยาวไปจนฮอด เกือบฮอดกำแพงวัดปากแซงหรือว่าพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อพุ่นล่ะพี่น้องเฮาย่างไปเบิ่งนำกัน ชมบรรยากาศไปนำกันครับ มื้อนี้ถือว่าคนหลายแล้วครับเด้อ ตลาดเช้าวันพุธบ้านปากแซง
บักฮูบ่ดมก็ว่าแกบักฮูมากิน มาเด่นมาเด่นคอยก็ว่า
ตลาดเช้าวันพุธบ้านปากแซง อำเภอนาตาลนะครับเด้อจังหวัด อุบลราชธานี ตำบลพะลานอำเภอนาตาล จังหวัดอุบลราชธานี คุณนะครับ ปูปลาหน้าน้ำก็มีคือเก่า ปลานิ่นปลาดุก ของใส่ของสอย ใส่กงใส่กอกเหล้าก็มีคือเก่า เดี๋ยวเขาย่างเลาะไปนำกันเรื่อยๆเลยครับผม หัวเราแก่มาเป็นรถเลย บักถั่วสวน ทางพุ่นก็จะเป็นพวกเสื้อพงเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าที่นอนหมอนมุ้งครับ ปะปาย
คนเด้อ อ่าโอ้ย
ป่ะบ่ได้พาขึ้นไปฮอดพุ่นดอกพี่น้องเพราะว่าส่วนมากก็สิเป็นที่นอนหมอนมุ้งเสื้อผ้านะครับเดี๋ยวผมสิพาไป จอบผู้สาวลาวอยู่ ด่าน <laughs> ทางขึ้นหน้าด่านเพิ่นเนาะครับเนาะเพิ่นกำลังเริ่มมาแล้วเดี๋ยวไปจอบผู้สาวลาวทางพุ่นนำกันครับผม
มาอันนี้เก้าบาท น้ำหอม
มาแล้วก็ซื้อของเมื่อ
บรรยากาศนำกันครับ บริเวณนี้โซนนี้สิคึกคักเป็นพิเศษครับผมเพราะว่าสิมีสินค้าจาก พี่น้องสปป.ลาวเฮาเพิ่นขนขึ้นมาขาย บ่ว่าสิเป็นเห็ดพวกกบ หน้าปูหน้า หลายสิ่งหลายอย่างครับอาหารบ้านๆเฮาปลาลงดี หลายสิ่งหลายอย่างเพิ่นก็เที่ยวขนขึ้นมาขนขึ้นมาแล้วเพิ่นก็วางอยู่แถวนี้แหละครับเพิ่นก็บ่ได้ไปไกลฮอดทางโซนที่เฮาไปมาเมื่อกี้ครับผม เอา ไปจอบเบิ่งนำกันดู นะพี่น้อง พุ่นแล้วพี่น้อง ผู้ใดมันซื้อแล้วเพิ่นก็สิเมื่อ ผู้ใดบ่ทันได้นั่นเพิ่นก็ของกำลังสิมาครับนะ กำลังตีเรือเขาแล้วผู้ซื้อแล้วก็ขนของลงไปท่าเรือบาดนี้ มันก็สิย้อนแสงแหน่จักหน่อยพี่น้อง กำลังสิมาแล้วพุ่นนะแม่น้ำโขงเฮาช่วงนี้ก็ลดลงจักหน่อยครับน้ำ บ่แม่นจักหน่อยดอกลดลงหลายเติบ นึงที่ละพี่น้องขอบน้ำที่ตอนนั้นมันขึ้นมาท่วมฮอดตลิ่งพี่ มันก็บกลงไปหลายครับ มันกำลังสิมาเทียบท่าเทียบฝั่งแล้ว ได้ซื้อแล้วเพิ่นก็ลงไป กำลังเข้ามาเบิ่งบรรยากาศนำกันครับ เรือกำลังเทียบท่าแล้วมาอีกลำหนึ่งแล้วครับผม มาพี่น้อง มันกำลังข้ามขึ้นมาแล้ว
ปลาดุกก็มีถุงหนึ่งเขาจะเอาเอาก่อน ถุงเดียวของเรา ไปที่หนึ่ง
พี่น้อง ซื้อแล้วเพิ่นก็หาบลงเมื่อขนลงเมื่อ ตลาดเช้าวันพุธบ้านปากแซงตำบลพะลานอำเภอนาตาลจังหวัดอุบลราชธานีครับผม บรรยากาศค่อนข้างคึกคักครับ บ่ได้มาดน ว่ามันสิบ่คึกคักว่ามันสิบ่มีคนเด้อพี่น้องคึกคักคือกัน ตลาดเช้าเพิ่นทุกวันพุธครับตั้งแต่เช้าจนสายจังหน่อยพุ่นละตลาดก็ไหว พี่น้องสปป.ลาวเพิ่นก็ข้ามมาขายของนำข้ามมาซื้อของนำซื้อแล้วก็เมื่อเพราะว่านี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นท่าเรือท่าด่านเพิ่นก็สิขึ้นมานี่เลย ขึ้นมานี่ก็เจ้าหน้าที่เพิ่นตรวจ ขึ้นมาก็แม่นตลาดเลยครับบ่ได้ย่างไกลนี่ล่ะ ว่าเพิ่นเอิ้นตลาดชายแดนไทยลาว บ้านปากแซงหรือว่าเป็น จุดผ่านแดนถาวรบ้านปากแซงครับผมตำบลพะลานอำเภอนาตาลจังหวัดอุบล บรรยากาศ พาพี่น้องมาจอบเบิ่งปลาอีกแล้วล่ะนะ โอ้ละสี่สิบห้าบาทแล้ว ตาตาตำส่วนหัวปลาขาวนี่เราว่าสามโลร้อยพี่น้อง อยู่เก่าเล่าพุ่นละ เป็นยังไง เราพุ่งเอาใส่มันออกให้เรียบร้อย โลละสี่สิบห้าบาท ทาง เป็นสิได้ใส่สอบ
ร้อยห้าสิบเก้าเว้ยร้อยห้าสิบ
อ่าพี่น้องไผมีโอกาสไผมีจังหวะผ่านมาทางนี้ก็มาเลาะได้ครับทุกเช้าวันพุธ ตลาด ไทยลาวบ้านปากแซงทุกเช้าวันพุธเด้อพี่น้องเด้อ มาเลาะได้ครับ อืม ถ้าซื้อแล้วก็หาบเมื่อค้อนเมื่อพี่น้องพุ่นนะ แม่เรา ว่ากับหลานหน่อย ได้หาบเอาพี่น้องเลย พุ่นนะ เราได้หาบเอาพุ่นเด้อพี่น้องเด้อ อ้าเราหาบปลาเลยพุ่นนะ เอาไปลงทาดานแล้ว
ลวกเม็ดนึงแหน่ เขากิน แต่ว่ามันผัดแสบไปหลายเฮ็ดคอ ว่าไม่เฮ็ดไข่พุ่นแล้ว
พี่น้องบรรยากาศ บรรยากาศครับผมตลาดเช้าวันพุธด่านถาวรบ้านปากแซงตำบลพะลานอำเภอนาตาลจังหวัดอุบลราชธานีเฮาครับผม เป็นตลาดไทยลาวสินค้าส่วนมากก็สิพี่น้องสปปลาวเฮาเอามาขายครับก็สิมีสินค้าไทยเฮานำแน่ เพิ่นมาขายเบิดแล้วเพิ่นก็ซื้อของเมื่อบ้านลงไปเรือไปหยังเพิ่นพุ่นล่ะครับ นี่พี่น้อง เช้านี่ถือว่าคึกคักเลยครับเด้อตลาดเพิ่นมีทุกเช้าวันพุธครับ ซื้อแล้วเพิ่นก็ขนก็หิ้วก็ยังลงเมื่อ ครับ